ดังมากนอนไม่ได้เลยอ่ะ
นี่ถามจริงมีมารยาทบ้างไหมฮะ ฮะ ถามจริงๆมีบ้างไหม
แต่ว่าไม่รู้จะทำไงยังทีโมโหอยากจะเอาปืนไปยิงมันแหละจะติดคุกตอน75นี่แหละ
นี่ถามจริงมีมารยาทบ้างไหมฮะ ฮะ ถามจริงๆมีบ้างไหม เขาว่าฉันนะเป็นไอ้พวกไม่มีความรู้นะ รู้จักไอ้กิติศักดิ์ปานเกษมไหม
เขาคือใคร
พี่ชายฉันนะมันอยู่แถวๆนี้แหละมันอยู่ในห้องใดห้อง
กิตติศักดิ์ปานเกษม
ใช่
ดูนะกิติศักดิ์ปานเกษม
มันอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งในชั้นนี้
พี่แท้ไหม
ก็นามสกุลเดียวกัน
อ๋อก็ใช่กิติศักดิ์ปานเกษมอยู่ชั้นไหนอ่ะ
มันมาฝังตัวแล้วมันก็เอ็กซเรย์ห้องฉัน
มาฝังตัวแล้วก็มาดูที่นี่ใช่ไหม
ใช่มันเอ็กซเรย์ว่าในห้องเนี้ยทำอะไร
นี่พี่เต็มเลย
มาคุยตำรวจไหมพี่
พี่ออกมาคุยก่อนไหมอ่ะ
พี่ออกมาแจ้งว่า
เฮ้ย
ตำรวจอยู่เนี่ยครับ
เฮ้ยตำรวจอะไรของแก
ตำรวจ
ตำรวจอะไรของแก
แจ้งตำรวจ
ตำรวจบางนามานี่แล้วครับ
ไหนดูหน้าดิไหนดูหน้าดิ
เอาพี่ตำรวจครับ
เอาพี่ตำรวจ
พี่ตำรวจครับเขาอยากคุยตำรวจครับ
ของชั่วโมงที หรือก็กลางคืนก็ตีหนึ่ง ตีหนึ่งห้องเช่าเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องไปทำงานน่ะ ห้องเช่าเราก็ว่างไง แล้วเราก็เครียดเราก็เป็นหนี้แบงก์อยู่อ่ะ
ดูแล้วก็เหมือนคนป่วยไหมคะ
มันไม่ป่วยมันรู้เรื่องนะไม่ใช่ว่ามันบ้านะ
ป้าจริงไหมก็เป็นอดีตวิศวกรไฟฟ้า
ไม่รู้มันเก่งอ่ะมันรู้ทุกอย่างเป็นด็อกเตอร์นะ แต่ไม่รู้จะทำไงยังทีโมโหอยากจะเอาปืนไปยิงมันแหละจะติดคุกตอน75นี่แหละอายุแล้ว
มันดังขนาดไหน
โอ้มันดังมาก เธอต้องไปอยู่ฝั่งฉันเนี่ย เอามันกล้องกลางคืนอ่ะก็นอนไม่ได้เลยอ่ะ
ป้านี่ถือว่าตรงเลยไหมครับ
ตรงเลยอ่ะ เนี่ยของเพื่อนอีกเนี่ยนะตำรวจก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยเธอตำรวจบางนา บางนามาเท่าไหร่มาจะมานั่งซื้อมาใส่บาตรเสร็จก็เดินซื้อของเนี่ย
แต่นะที่เขาลงมากันเยอะนี่ป้าก็ยังไม่มีความมั่นใจเหรอครับ
ไม่ก็ไม่มั่นใจอ่ะกลัวเหมือนกันเนี่ยเรายังคิดอย่างเงี้ยว่ามันจะทำได้
ครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของชาวบ้านเนี่ยคิดว่า ต้องการอะไรครับตอนนี้
ต้องการให้มันห้องเช่าฉันก็มันต้องการให้เงียบอ่ะเด็กมันต้องไปทำงานแต่เช้าอ่ะตื่นตี 5ต้องไปทำงาน อะไรนี่ตี 5มาประกาศแล้วอัดเสียงเนี่ยนะเธอไปดูเขาโดนจับเอาไปเยอะแล้วไอ้อะไรไมโครโฟนของมันน่ะ เอาไปแล้วเนี่ยนี่ของมันเนี่ยตัวเนี้ยจับออกไม่ได้ยิ่งตัวใหญ่มากเลย
ป้าเคยคุยกับเขาไหมเคยเจอหน้าไหม
เจอหน้าจะไม่กล้าคุยมันเหมือนโจรนะเธอ
คือรูปลักษณ์ก็เหมือนโจรเหรอคะ
มันหน้าตาน่ากลัว
อยากให้ญาติไปดูแลหรืออะไรยังไงไหมครับ
เอาให้อยากให้ญาติเขาไปดูแล
ญาติดูอยู่บอกอะไร
อยากฝาก
บอกให้พ่อแม่พี่น้องเขาอ่ะให้ช่วย ดูแลเอาเขาไปรักษา แบบว่า ไม่ต้องมาทำความเดือดร้อน นิติที่นี่เขาก็ไม่ ธรรมดาเขาขายห้องเขาต้องไม่ต้องทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนะนี่มันก็เดือดร้อน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ